การนอนที่ดีจะทำให้เรานะฮะมีผิวพรรณดี หลับเร็วหลับลึก มีความคิดที่ดี มีภูมิต้านทานร่างกายที่ดี ในทำนองเดียวกัน ถ้าเรานอนไม่หลับจะมีสิวเยอะ เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคอะไรข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องความดัน เป็นนักวิจัยถึง สามสิบ ปีเลย วิธีการนอนเร็ว สามนาทีครึ่งป๊อกหลับเลย เป็นยังไงพร้อมไหมครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ฟูจิครับ ง่วงมากเลย วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการนอนครับ การนอนที่ดีจะทำให้เรานะฮะมีผิวพรรณดี หลับเร็วหลับลึก มีความคิดที่ดี มีภูมิต้านทานร่างกายที่ดี ในทำนองเดียวกัน ถ้าเรานอนไม่หลับจะมีสิวเยอะ เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคอะไรข้างเคียง เกี่ยวกับเรื่องความดันด้วยครับ เราเคยรู้ไหมครับว่าทำยังไงให้เราหลับเร็วหลับลึก มีหมอจะมาช่วยบอกวิธีการนอน ซึ่งเป็นนักวิจัยถึง สามสิบ ปีเลยนะฮะ วิธีการนอนเร็ว สามนาทีครึ่ง ป๊อก หลับเลยครับ วิธีนี้เป็นยังไง การนอนที่ดีจะส่งเสริมถึงภูมิต้านทาน และจะส่งเสริมถึงคุณภาพชีวิตของเราเลยครับ เป็นยังไง พร้อมไหมครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้คุณหมอนิชิโนะเซจิ เป็นคนที่คิดค้นเรื่องการนอนมา สามสิบ ปีแล้ว วันนี้จะมาแก้ปัญหาเรื่องการนอน นอนเท่าไหร่ก็นอนยาก หรือนอนไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีก นี่คือเด็กหนุ่มที่นอนไม่ค่อยหลับ วันนี้มาดูคลื่นสมองกัน มิสเตอร์เมียโมรินอนเท่าไหร่ก็นอนไม่ค่อยหลับ ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วค่อยหลับ พอผ่านไปสองชั่วโมงก็หลับไป หลังจากนั้นนอนไปเจ็ดชั่วโมง ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงก็รู้สึกว่ายังนอนไม่พอ เกิดอะไรขึ้นกับคลื่นสมองหรือการนอนของคุณเมียโมริ เราเลยบินไปที่อเมริกาไปถามคุณหมอคนญี่ปุ่นคนนี้ ซึ่งเป็นตัวแทน เป็นนักวิจัย เป็นหัวหน้านักวิจัย ตั้งแต่ สามสิบ ปีก่อน อาจารย์นิชิโนะก็วิจัยเกี่ยวกับเรื่องการนอน ถึงแม้สุนัขและก็สัตว์ต่างๆ ก็วิจัยด้วยว่าเกิดการนอนมันมีริซึมในการนอนยังไง จึงรู้เลยครับว่าทำยังไงให้นอนหลับหรือเหตุผลอะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตนอนไม่หลับกัน ทางมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็ต้องการตัวท่านจึงเชิญให้มาเป็นนักวิจัยในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด หลังจากนั้นท่านก็ได้เปิดเผยผลวิจัยต่างๆ ทำให้ทั่วโลกยอมรับและก็ตะลึงในผลวิจัยของท่านก็บอกครับว่าการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสมาธิหรือเกี่ยวกับโรคต่างๆ หรือภูมิต้านทานต่างๆ เกี่ยวกับการนอนหลับสำคัญมากเลยครับ ท่านก็มีคนมาขอร้องให้ท่านช่วยบรรยายเต็มไปหมดเลยครับ ทำไมท่านทำหน้าเบ้อย่างนั้นครับ ก็บอกว่านะฮะ พวกเราขอไปดูวิธีการนอนของท่านที่บ้านหน่อยได้ไหม ท่านบอกว่าอย่าเลยดีกว่า อายเขาแล้วก็โดนภรรยาว่าเอา เราก็ขอร้องไปหลายรอบหลายรอบนะครับ เพราะทุกคนบอกว่าวิธีการนอนของท่านมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นมาก และทุกคนก็เลียนแบบท่าน เลยขอไปดูวิธีการนอนของท่านหน่อยครับ และในที่สุดทางสตาฟก็ขอร้องจนสำเร็จ คือท่านยอมที่จะมานอนที่บ้านสตาฟไม่ใช่ไปถ่ายที่บ้านแก ท่านก็โอเค ถึงเวลาแล้วท่านจะเริ่มไปนอนแล้วครับ มาดูกันว่าท่านจะนอนกันยังไง มาดูกันเลย การนอนแบบระดับโลกของท่าน สาม สอง หนึ่ง สตาร์ท เริ่มแล้ว เริ่มจะมานอนแล้ว ปิดไฟแล้ว พอนอนปุ๊บ เวลาผ่านไป สาม นาทีท่านก็หลับเลย ใช้เวลาแค่ สาม นาทีกว่าเองเหรอ หลับเลยเหรอ แต่หลังจากนั้นแล้ว แป๊บเดียวท่านก็ตื่นขึ้นมาใหม่อีกเหรอ เอ้า ไม่ได้นอนหลับลึกขนาดนั้นเชียวเหรอ อ้าว ตื่นขึ้นมาทำไม แล้วก็ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะกินน้ำอีก นอนอีกแล้วเหรอ นอนอีกแล้ว อ้าว ตื่นมาอีกแล้ว เอ้า ตื่นขึ้นมาอีกแล้วเหรอ ตื่นบ่อยๆอย่างนี้มันไม่ดีไม่ใช่เหรอ ครั้งนี้จะไปไหน จะตื่นไปห้องน้ำเหรอ เอ้า ตื่นมาอีกแล้ว นี่คือการนอนหลับที่ดีแล้ว สุดยอดของการนอนเหรอเนี่ย ไม่เข้าใจเลย มาดูกราฟกันครับ นี่ก็คือข้างล่างก็คือของคุณผู้ชายคนหนุ่มนะครับ แล้วก็นี่ข้างบนคือท่านอาจารย์นะครับ คุณหมอ อันนี้พูดถึงความลึกของการหลับนะ ด้านล่างคือลึกของการนอนหลับ นี่ก็คือการนอนหลับที่ตื่น ก็คือตื่นขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้คุณผู้ชายก็คือด้านล่างคือการหลับนะ อันนี้ก็คือหลับตื้นหลับลึกนะครับ ดูสิครับว่าต่างกันตรงไหน เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่ามันต่างกันตรงไหนครับ ทางเซนเซนะครับ เซนเซ ท่านหลับตอนสี่ทุ่ม ตื่นตอนตีสามสามสิบ นอนแค่หกชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แล้วดูครับว่าคุณผู้ชายคนนี้นะอายุน้อยกว่า นอนตีหนึ่ง ตื่นเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็จะต่างกันหน่อยหนึ่ง ความยาวของการนอนก็จะต่างกัน เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่ามันต่างกันตรงไหนครับ อาจารย์นะฮะตื่นเยอะพอสมควรเลยดูนะฮะ นี่ข้างบนหมายถึงอะไรครับ จุดของการตื่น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 หลายครั้งนะฮะ นี่คือข้างบนนี่หมายถึงการตื่นหลายครั้ง หนุ่มคนนี้คุณอินาโมรินะฮะ ตื่น หนึ่ง หนึ่ง ตื่นนะฮะ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรวจดูว่าการตื่นของอาจารย์ก็ไม่แพ้ของเด็กหนุ่มธรรมดา แล้วมันต่างกันตรงไหนครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับ คำตอบคือจุดตรงนี้ต้องสำคัญตรงนี้ครับ มันคืออะไร มันคืออะไร มาดูคำตอบกัน มันอยู่ตรงนี้ครับท่าน นอนหลับ สี่ทุ่มนะฮะ ยี่สิบสองนาฬิกาตื่นตีสามสามสิบนะฮะ นอนไปประมาณ ห้าชั่วโมงกว่า เมื่อสักครู่นี้คำนวณผิดนะครับ แล้วมันอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ เห็นกรอบสีส้มนะข้างบนข้างล่าง หมายถึงอะไรครับ กรอบสีส้มตรงนี้คือช่วง เก้าสิบ นาที ช่วงแรกนี่คือสิ่งสำคัญ นะครับที่ผ่านมาเราดูครับนี่อาจารย์ตื่นบ่อยๆนี่คือเส้นการตื่นนะฮะตื่นบ่อยๆเมื่อเทียบกับนะฮะเด็กหนุ่มเขาก็มีการตื่นบ่อยๆแต่ตรงนี้ดูครับว่าตื่นนานกว่าตื่นนานกว่าและตอนด้านล่างเนี่ยนะครับเทียบอันนี้เก้าสิบนาทีสำคัญคือช่วงเก้าสิบนาทีของสองคนนี้เป็นยังไง คนนี้ครับ นะของอาจารย์เนี่ยจะนอนนะฮะช่วงหลับเก้าสิบนาทีเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลย ดูว่าจะได้หลับลึกนานเท่าไหร่นะครับตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญ ดูของนะฮะเด็กหนุ่มคนนี้ครับคุณอินาโมรินะฮะ นอนหลับ ลึกแต่ไม่ลึกเท่าคนนี้ นะครับไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนนี้ถือว่าหลับลึกกว่าในช่วงเก้าสิบนาทีนี้สำคัญกว่ายังไง มาดูชั่วโมงนอนกันครับอันนี้คือคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คนเกาหลีคนอังกฤษคนฝรั่งเศสคนสเปนแล้วก็อเมริกาแล้วก็จีนนะครับเมื่อเทียบดูแล้วนะครับคนจีนนี่จะมีเฉลี่ยการนอนนะครับนานกว่าคนญี่ปุ่นเยอะมากคนญี่ปุ่นนอนเจ็ดชั่วโมงยี่สิบสอง นาทีเท่านั้นเองครับนี่ก็คือกราฟอีกตัวหนึ่งนะครับนี่คือนอนตอนสี่ทุ่มนะฮะแล้วอันนี้ก็คือหกชั่วโมงนะครับ ช่วงที่คุณหมอนอนหลับลึกก็คือช่วงตรงนี้ครับช่วงนี้ตรงนี้หลับลึกนะฮะช่วงที่หลับลึกในเก้าสิบนาทีแรกนะฮะตรงนี้ดูเส้นกราฟสีแดงไหมครับ เนี่ยนะฮะตรงกราฟสีแดงตรงนี้นะฮะตอนที่หลับไปเก้าสิบนาทีแล้วหลับลึกเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนเนี่ยขึ้นสูงมากครับตรงนี้คือฮอร์โมนอะไรครับ ฮอร์โมนแสดงถึงหนึ่งนะครับสีเหลืองเขียนว่าตัวสามารถลดคอเลสเตอรอลนะตัวลดคอเลสเตอรอลต่อไปก็คือทำให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงขึ้นและก็ กล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็ผิวพรรณดีนะครับในช่วงเก้าสิบนาทีนี้ถ้าคุณหลับลึกนี่คือคำตอบนะถ้าคุณหลับลึกคุณจะมีฮอร์โมนการเจริญเติบโตเกิดขึ้น ในที่นี้ฮอร์โมนการเจริญเติบโตไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะตัวสูงขึ้นอย่างเดียวจะทำให้คุณมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงทางด้านผิวกล้ามเนื้อกระดูกแล้วก็การลดคอเลสเตอรอลด้วยนี่คือผลวิจัยของอาจารย์เลยครับนี่คืออะไรครับนี่คือฮอร์โมนนี่อธิบายถึงฮอร์โมนนี่คือการหลับเร็วการหลับลึกในช่วงแรกครับ นี่ก็คือกราฟนะครับถ้าคุณหลับไม่ลึกนะครับเส้นสีแดงนี่จะไม่ขึ้นเลยนะเส้นสีแดงไม่ขึ้นนี่หมายถึงว่า ก็จะไม่มีฮอร์โมนในการทำให้เราเจริญเติบโตหรือการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ครับท่านจึงบอกครับว่า ฮอร์โมนเจริญเติบโตเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ารีบนอนหรือนอนดึกนอนไม่ดึกนะครับอยู่ที่ว่าในการนอนครั้งแรกเก้าสิบนาทีนี้คุณจะนอนหลับเร็วหลับลึกหรือเปล่าพูดใหม่นะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าเวลาว่าเราจะหลับกี่โมงครับแต่ว่าเรา จะหลับตอนไหนถ้าเราหลับแล้วเราหลับลึกจะมีฮอร์โมนที่เจริญเติบโตสร้างขึ้นมาได้ครับและอันนี้นะครับตัวยอดตรงนี้นะครับตรงยอดตรงนี้นะฮะ ท่านอาจารย์พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็หลับเลยตื่นมาแล้วก็ไปฉี่แล้วก็กลับมาหลับได้เร็วมากนะครับ กลับมาเร็วมากนะครับนั่นหมายถึงอะไรครับดูคุณอินามุริก็คือนะฮะคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยแต่ว่าตื่นมาแล้วเนี่ยยังไม่หลับนะฮะ ยังไม่ยอมหลับนะหลับยากนั่นเองแต่ยังไงก็นะครับเกี่ยวตรงที่ เก้าสิบ นาที ช่วงนี้สำคัญมากเลยครับ นี่คือวิธีการทำยังไงให้เราหลับเร็วหลับลึก นั่นก็คือ หนึ่ง ตื่นเช้าแล้วก็กินอาหารที่เคี้ยวเยอะๆครับให้เคี้ยวเยอะๆตอนเช้าขี่จักรยานไปทำงานไม่ขับรถครับ แล้วก็ตอนเช้าให้โดนแดดโดนแสงอาทิตย์มาทำงานก่อนคนอื่นแล้วพอตอนสายๆหน่อย เก้าโมงก็มาออกกำลังกายครับและที่สำคัญกว่านั้นคือก่อนนอนสองทุ่มนะฮะ ท่านจะฟังเพลงและจะไม่ทำอะไรเลย นั่งเมอไปเรื่อยๆเมอไปเรื่อยจนรอให้ตัวเองง่วงครับนี่คือเคล็ดลับเลยนะครับรอให้ตัวเองง่วงนอนภรรยาก็บอกอีกครับว่า ไม่ว่าจะมีเรื่องปรึกษาหรือมีเรื่องเซ็นชื่อเซ็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่ทำครับปฏิเสธเลยครับเพื่อการนอนหลับให้ลึกใช่ครับก็คือ ตอนเช้านะฮะ ขยับตัวให้มากๆออกกำลังกายให้มากๆแล้วพอตอนเย็นนะครับก็ มาอาบน้ำนะฮะพออาบน้ำเสร็จแล้วก็นั่งเหม่อแล้วก็หลับครับคือตอนเย็นจะพยายามเงียบๆหรือไม่ค่อยออกกำลังกายเยอะนะให้รู้สึกเริ่มง่วงๆแต่ตอนเช้ากลางวันออกกำลังกายเยอะๆขยับเขยื้อนเยอะๆครับและพอนั่งเหม่อ นะฮะก็จะทำให้รู้สึกเริ่มง่วงครับ เริ่มง่วงนะครับเริ่มง่วงนะเริ่มง่วงนะจังหวะการง่วงของท่านนะครับเริ่มสลึมสลือสลึมสลืออ่าง่วงแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอไปนอนหน่อยครับนี่คือจังหวะการนอนเลยครับ ท่านก็บอกว่านะว่าช่วงถ้าง่วงเนี่ยแล้วเราไปนอนมันจะหลับลึกนี่คือเคล็ดลับเลยนะครับทั้งนั้นที่บางคนเนี่ยอ่าง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้วฝืนฝืนฝืนขอทำนู่นก่อนขอนั่นนี่ก่อนขอเล่นเกมก่อนขอนู่นก่อนนั่นคือเราจะพลาดโอกาสในการที่เราจะนอนเลยครับนี่คือสำคัญมากถ้าคุณได้นอนตรงนี้คุณจะหลับลึกแล้วฮอร์โมนการเจริญเติบโตจะเกิดขึ้นได้ดีครับนี่คือเคล็ดลับสำคัญมากและอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้เราง่วงนอนได้นะครับก็คือก่อนนอนถ้าเป็นไปได้ให้เราอาบน้ำก่อนนะครับนี่ก็คือกราฟของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาจะอาบน้ำร้อนนะครับเมื่ออาบน้ำร้อนเสร็จแล้วนะฮะร่างกายจะมีอุณหภูมิหลังจากที่ออกจากอาบน้ำแล้วมันจะขึ้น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 และพอผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่คือหนึ่งชั่วโมงนะครับ ร่างกายเราก็จะพยายามนะฮะขับถ่ายความร้อนออกมาจนนะฮะร่างกายเริ่มรู้สึกเย็นแล้วพอเริ่มเย็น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 แล้วเนี่ยพอเริ่มเย็นในช่วงนี้แหละคือช่วงที่ทำให้คนรู้สึกง่วงได้ตึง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 ที่เขากระพริบกันเนี่ยฮะ เนี่ยครับส่วนสำคัญเลย ของประเทศไทยเราก็นะฮะลองหาโอกาสนะครับในการทำให้ร่างกายเราขึ้นแล้วก็ลงมาเนี่ยจะทำให้เราเริ่มง่วงได้ครับหรือไม่ก่อนนอนอ่านหนังสือนะครับรู้สึกสลึมสลือเมื่อไหร่เราจะนอนนะครับเอ่ออาจจะไม่ต้องฝืนนอนถ้าเราต้องการหลับลึกนะครับจำไว้ ถ้าต้องการหลับลึกในช่วงเก้าสิบนาทีถ้าเราต้องการหลับดีๆเลยให้เรารอให้ตัวเราเองง่วงจริงๆแล้วค่อยหลับครับ นี่คือเคล็ดลับครับ จากการทดลองแล้วนะครับ สาม นาทีหนุ่มคนนั้นที่นอนยากนะฮะนอนไม่ค่อยหลับนะฮะหลับจริงเลย และหลังจากนั้นหลับลึกด้วย พอตื่นมาหนุ่มคนนี้แกบอกว่า โอ้รู้สึกว่าหลับสบายสดชื่นมากเลย ทุกทีไม่เคยสดชื่นแบบนี้มาก่อน
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท FUJI FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ